สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เอ อาร์ เค ครั้งหนึ่งครับผม กับตอนที่มีชื่อว่าเราต้องรอดครับผม สำหรับวันนี้ เรามีผู้ช่วย หนึ่งท่านครับผม สวัสดีครับคุณโก้ครับ
สวัสดีครับ เย่ เงียบกริบ
<laughs>
มือก่อนนะ
ครับผม
นี่เราจะรอดหรือเราจะร่วง
รอดดีครับแหมแค่ระดับแกมมา ไม่ร่วงแน่นอน ก็วันนี้ที่เตรียมไปก็จะมีเมกาเทเรียมครับผม ทั้งหมดอ่าสิบ สิบตัว แล้วก็มีสไปโนอีก อ่าประมาณ เจ็ดแปดตัว แล้วก็ บัฟเราอยู่ไหนอะ
บัฟนี่ยืนอยู่นี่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 
โอ้โห หลบซะเนียนเลย <laughs> สีเดียวกันเลยอะหลบอย่างเนียน
ตีเดียวกัน
ครับผมมีเจ้าอ่า ยูไทเรนัส ช่วย buff ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเมกาเทเรียมเป็นตัวทำ damage ครับผม
ผมเป็นคนคอยบัฟให้แล้วกัน
ได้ครับ เอ่อ สำหรับวันนี้ที่เราจะลงเป็นระดับแกมมาครับผม ก็จะเป็นบอสระดับแรกเริ่มต้น
ระดับต่ำง่าย
ส่วนเมกาเทเรียม ที่เราจะใช้จะเป็นเลือดที่ห้าหมื่นครับผม ทำการผสมมาเรียบร้อยก็หลายรุ่นอยู่ บอกเขาว่า สองสาม รุ่น ที่ไหนได้โอ้โห ไปซะ เกือบสิบรุ่นได้ครับผม
เจ็ด
ทำการ up level มาเรียบร้อยแล้ว
บางตัวก็เจ็ดแล้วนะ
<laughs> ใช่ บางตัวก็เกินครับผม ก็สไปโนนี่จะเวลน้อยหน่อย ก็เลือดมาแค่สามหมื่นกว่า แล้วก็ damage อยู่ที่พันสอง ก็น่าจะพอไหวในระดับแรกครับผม ส่วนยูไทเรนัส ผม up แค่เลือดมาเนาะ สี่หมื่น อย่างอื่นก็ลงที่ stamina แค่เอาไว้ buff เฉยๆ แทงคงไม่รอด <laughs> แต่เลือดสี่หมื่นนี่น่าจะรอดอยู่มั้ง
สี่หมื่นรอดสี่หมื่นรอด เพราะว่าหน้าที่มีแค่วิ่งและฮิวเอ้ยฮิวฮิวด้วยนะ วิ่งแล้วบัฟ
<laughs> เพราะว่ายังไม่ได้ไปจับหมู เพราะจับมา part นั้นก็หมูก็ไม่ไหวอ่ะ หมูเวลน่าจะเวลสิบได้มั้งที่จับมาวันนั้น
เด็ดเดียว
<laughs> ปล่อยไว้ที่บ้านเดี๋ยวค่อยไปจับ part หลังสำหรับลงลงอะไรอ่ะ ลงลิง จะเอาไปช่วย buff เจ้าทีเล็ก ทีเล็กก็ยังไม่ได้จับ อีกเยอะเลย
ต้องหลายอย่าง ถ้าลงลิงนี่
เยอะครับเยอะ
damage ลงลิงนี่ต้องเล่นเลือด
ใช่เลือดเยอะๆเลยเพราะลิงตีแรงมาก แต่ว่าลิงเลือดน้อยแต่ตีแรง
เลือดน้อยตี
แมงมุมก็เลือดเลือดเลือดน่าจะเยอะกว่ากว่าตัวอื่นเลยนะ
เยอะ เยอะกว่า
แต่แค่มันตีเบากว่าใช่ไหม
มัน ถ้าตีจะตีเบากว่าลิง
อืมแต่ที่แรงคือพิษมันเนาะ
ใช่
โอเค งั้นไม่ไม่ไม่รีรอแล้วงั้นเราลงกันเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะ โอเคครับผม
โอเคครับไปกันเลย พร้อม
พร้อมแล้ว
ข้างในมันจะมืดไหม
ไม่แน่ใจครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> ไปครับอีกสิบกว่าวิ ชวบมาแล้ว
ว่าไม่รู้คืนก่อนแล้ว
ขึ้นก่อนเลยมาแล้วผม
อ้าวเว้ย
โอเคมาด้านหลังครับผม มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว ออกคำสั่ง
เฮ้ยมันใช้คำสั่งไม่ได้อะ โอ้ยติดใหญ่ โอ้ยเลือดลงรัวๆเลยครับ
เลื่อนลง
ง่ายเลย
ง่ายเลย
ง่ายเลยอะระดับแกมมานี่ง่ายเลยดูดิ เพราะตัว
ตอนแรกในคลิปพี่โตเฮ้ยจะรอดหรือเปล่า
<laughs> โอ้ไม่ถึงไม่ถึงนาที
นาทีนิด
โอ้โห นึกว่าจะยาก โอ้โหนี่ไง เอ่อ
ๆเก็บ
ลงบอสอย่าลืมเก็บ นี่นะครับ element ครับผมแล้วก็หัวบอส
เอเลเมนต์
บางทีมันไม่เด้งเข้าตัวเนาะ
ที่มันจะอยู่ในตัวบางทีก็
เรา ใช่บางบางทีก็อยู่ในตัวเจ้าแมงมุมบอสแต่
ตัวบอส
มันเด้งเข้าตัวผมเลยตอนนี้
แล้วบางทีก็
ก็ ระดับแรกได้นิดเดียว
ถ้าเป็น ยี่สิบ
ได้ยี่สิบ <laughs> ไม่ไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับผม
ยี่สิบนี่โอ้โห ครับ
น้อยมากครับผม น้อยมาก
น้อยมากครับเจนเด็กเจนยัง
ๆเนี่ยเตรียมตัวโคตรนาน <laughs> ไม่ได้
ครับเจนยังไม่ได้เลย
ใช่ ไป วาร์ปกลับมาแล้ว เนี่ยเตรียมตัวอย่างนานครับผม <laughs> ลงไม่ถึงนาที
รวดเร็วทันใจ
ใช่
แต่ตอนเนี้ยลงไม่ได้
เป็นไรอะ
ติด
ติด <laughs> ติด ต่อยต้องต่อย โอเค เดี๋ยวขอเก็บสัตว์กัน
เราก็จะได้ ลงบอสก็จะได้ element แล้วก็หัวบอส
ได้ element แล้วก็ปลด ได้หัวบอสได้ธงเนาะ
แล้วก็ได้ธง
ก็ธงจะเป็นธงระดับแรก หัวบอสก็จะเป็นหัวบอสระดับแรก เอ้ยธงมีระดับเดียวเนาะ
ธง
ธงมีแค่ระดับเดียวแต่แต่หัวบอสเนี่ยแบ่งตามสี ตามระดับ เพราะว่ามันต้องใช้ลงเอ่อบอส Overseer
อ่าใช่ใช่ ลง โอเวอร์เซีย
ใช่ใช่ แล้วก็ engram ที่ปลดมาจะเป็นปลดเทค จะมีกี่อย่างเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่าง โอ้โห น้อยมาก เป็นเครื่องสร้างใช่ไหม
เนี่ยเก็บมา ใช่เทคเจน
เทคเจนเอ้ยไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่เทคเจนเทคไอ้นี่อืม แค่แรกก็พูดผิดเลย
<laughs> แล้วก็มี foundation foundation แล้วก็เป็นเอ่อ
แฟชั่นสามเหลี่ยม
แล้วก็ foundation สามเหลี่ยม text ceiling แบบสามเหลี่ยมเนาะ
ใช่แล้วก็
ตัวนี้เอาไว้ทำแบบบ้านวงกลมใช่ไหม แล้วก็มีโลบเป็นหลังคาสามเหลี่ยม
กาสามเหลี่ยม
อืม
เน้นสวยงาม
อีกนานครับกว่าจะ กว่าจะได้หลังหนึ่ง
ทำบ้านเทคนี่ element ไม่เท่าไหร่โพลิเมอร์กินเยอะมาก
ใช่ โพลิเมอร์คงต้องไปฟาร์มเจ้า เอ่อเพนกวิน ฟักเพนกวินแล้วก็ฆ่าทิ้งให้หมด เพราะตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ฟักไอ้เจ้านั่นเลยอะ mod shop อะ
อ๋อ
ว่าต้องใช้ mod shop ในการฟาร์มโพลิเมอร์
มาช็อป ฟาร์มโพลิเมอร์ ถ้าไอแลนด์ก็จะหายากหน่อย
ใช่ ต้องใช้เจ้าไอ้นี่อย่างเดียวแหละ
แต่ถ้า
เพนกวินอะ
ถ้าเป็น
ต้อง
map คิตตันนี่สบายเรื่องโพลิเมอร์
<laughs> ไป ไปเรื่อยเอาเลย
ไปตีเอาจับโกเลมตัวนี้ไปตีรังผึ้งนี่แบบโอ้โห
ใช่ คุ้มมากอะ
แต่เห็นเขาเอา Tek Strider ไปใช้กันนะผมก็ยังไม่เคยไปลอง
ไม่ได้นะ ผมไปลองแล้ว เหมือนจะไม่ติดนะ
ต้องลองเป็นกระทืบเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
น่าจะต้องเป็นกระทืบมากกว่า
ใช่ อาจจะประมาณนั้นแหละ คุณโก้ได้อะไรมั่งได้ธงเหรอ
ได้ธง
ได้แค่ธงใช่ไหม
ใช่ใช่ได้แค่ธงอย่างเดียว
เพราะหัวบอสมันจะมีอันเดียว
จบเร็วใช่
ไป เร็วมาก
เตรียมตัวตั้งเตรียมตัวตั้งนาน
<laughs> นึกว่าจะยากไง โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านอีกรอบนึง บ้านเราอยู่ทางไหนเนี่ย
ถ้าบินบินอยู่นะเอ่อเอาคอสโบปลาแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ล่วงดิครับจะเหลือเหรอ
คุณจะไม่ได้ตายอย่างโดดเดี่ยว
<laughs> จะโดนลากลงไปตายด้วยอะ โอเคครับนี่ สำหรับ หัวบอสเราเอามาแปะฝาบ้านไว้โชว์ได้นะ สำหรับใครที่ลงบอส <laughs> อย่าคิดว่ามันยากครับผม ไม่ถึงนาทีนะคุณโก้เนาะ
ใช่ครับแป๊บเดียวเอง
<laughs> แป๊บเดียวเองครับผมเลือด
เตรียมตัว นาน
เตรียมตัวตั้งนานเนี่ยที่จริงไม่ต้องเอาไปเยอะขนาดนั้นก็ได้
สิบ
สำหรับใครที่จะเอามาแปะก็
จริงก็
ง่ายๆเนาะ
ใช่อะ แต่จริงเอาแค่ไอ้นี่อย่างเดียวก็ได้แล้วสิบตัวก็ไปก็ได้แล้วนะ
ใช่แค่เมกาเทเรียมแค่สิบตัวก็น่าจะไหวแล้ว ว่ามันเป็นระดับแรกเลือดไม่เยอะด้วยอ่ะ ก็จะได้ธงมาถ้าไปสองคนก็จะได้คนละอัน เอาธงมาปักแล้วก็ได้หัวบอสแค่หนึ่งอัน
บอสหนึ่งหัว
ส่วน element ได้หนึ่งได้ยี่สิบ น้อยมาก
แกมมาได้ยี่สิบ
ใช่ครับ
เบต้านี่ได้ห้าสิบหก แล้วก็อัลฟาได้ร้อยสี่สิบสองไอ้ร้อยสี่สิบแปด
ใช่ไหม อืม อัลฟาน่าจะได้เยอะสุด ส่วนเครื่องเทค
จะปลดห้าอย่าง
ใช่ปลดห้าอย่าง ก็มีเครื่องเทค ก็ foundation เนาะ
เครื่องขา
แล้วก็เป็น สามเหลี่ยมอ่า foundation แบบสามเหลี่ยมแล้วก็ ceiling สามเหลี่ยม หลังคาสามเหลี่ยม แล้วแต่ความชอบแต่ผมคงไม่ทำไม่ทำอ่ะเพราะดูท่าแล้วน่าจะลำบาก
ใช้เยอะ
แค่ เครื่องเทคนี่ ลำบากแน่นอน สำหรับคนที่จะสร้างเครื่องเทคสามารถสร้างได้ที่เสาลงบอสนะครับ แล้วก็ ใน supply drop ก็คือเจ้า Air Drop แต่เวลาจะหมดก่อนถ้าใครเอาของเข้าแล้ว ระวังว่า <laughs> หายไปกับตาเลย <laughs> ใช่ครับผม
ต้องคำนวณเวลา ต้องคำนวณเวลา
เพราะว่าหายแน่นอนถ้าเอาเอาเข้าแล้วไม่ดูเวลา ต้องดูเวลาด้วยนะครับ ส่วน อัปเดตล่าสุด ที่มันบอกว่าสามารถสร้างได้ที่ Fabricator นี่ มัน มันยกเลิกแล้วเนาะ ไม่สามารถทำได้แล้ว แต่ก่อนมันเคยทำได้ แต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่อัพไออัพไอ patch ของ Genesis สองมานี่ มันยกเลิกไปแล้วครับผม นี่ในนี้ไม่มีแล้วเนาะ
ได้ออกไปแล้ว
ใช่ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนก็ได้ จะไปไหมคุณโก้ นั่งอยู่ดีน่าจะโดนดึงอะ
โดนดึงแน่
<laughs> เดี๋ยวผมจะไปปรับค่า
ๆอยากรู้อยาก
host ใหม่ เดี๋ยวพาเขาไปดูก่อน นี่ นี่คือประโยชน์อย่างหนึ่งที่การสร้างบ้านใกล้เสา ไม่ต้องไปไกลครับ บินแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เสาแดงจะเป็นเสา บอสมังกรเนาะ ใช้ลงบอสมังกรสำหรับ single player นี่ครับผม สำหรับเครื่องสร้าง ใช้ element หนึ่งร้อยคริสตัลหกร้อยครับผม แล้วก็เหล็กอีก ห้าพัน ส่วนโพลิเมอร์ก็ แปดร้อย ที่ยากที่สุดก็น่าจะเป็นไข่มุกดำ เดี๋ยววันหลังผมจะพาไปจับ เอ่อ ไม่ใช่จับเลย ไปฟาร์มไข่มุกดำใต้ทะเล รับรองว่ามีหลับในน้ำแน่เลย เพราะว่ารู้สึกจะเป็นปัญหากับคน คนที่เล่นใหม่ๆที่ยังไม่มี ดี แอล ซี ครับผม การหาไข่มุกดำนี่คือนรกแตกแน่นอนอะ ทุกอย่างหาได้หมดยกเว้นไข่มุกดำ <laughs> มีหลายๆคนมาบอกว่าหาหายังไงไข่มุกดำ ก็ เอ่อเจ้าแมงป่องทะเลครับผม เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูแล้วกันว่าหน้าตาเป็นยังไงเนาะ จะได้รู้ ก็ถ้ามีเครื่องสร้างเทคเครื่องเดียวแล้วก็ที่เหลือก็สร้างที่บ้านได้แหละสบายแหละ แต่ลำบากตอนหอบเหล็ก กับคิตตันมาสร้างในเสานี่แหละ จะลำบากหน่อย ครับผม สำหรับคลิปในวันนี้ก็ เป็นการลงบอสแบบชิวๆครับผม ไม่ถึงนาทีเนาะ เราก็ได้
ไม่ถึงนาที
<laughs> ได้ไปปลด engram Tek ในระดับแรกของ Broodmother ระดับแกมมากันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีคุณโก้มาช่วยครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผม
ครับ
ก็สำหรับใครครับผม ที่ ชอบนะผมก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ครับผมถูกใจยังไงไม่ถูกใจยังไงครับผม
Subscribe
ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ครับผม อยากให้ไปทำอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้ครับผมหรืออยากให้ไปปลดในระดับไหนหรือตัวไหนอีก บอกมาได้เลยครับผม เรามีทีมงานคุณภาพที่ พร้อมจะทำให้ทุกท่านได้รับชมครับผม
ครับ
<laughs> เดี๋ยวผมจะไปลากเพื่อนๆมาอีกใช่
น้ำลุยไฟ
<laughs> จะไปลากเพื่อนใน Official มาลงให้หมดเลย <laughs> ลงบอสแป๊บเดียวครับผม เผื่อเราจะได้ไปเล่นใน ดี แอล ซี อื่นๆอีกต่อไป สำหรับ
เป็นความรู้เพิ่มเติม
ใช่เป็นความรู้ให้หลายๆท่านที่เข้ามา หัดเล่น ARK ใหม่ๆได้ ได้รู้จักกันกับการลงบอสการจับสัตว์ต่างๆครับผม map หน้า ดี แอล ซี หน้าวางแผนไว้ว่าจะไป Scorched Earth แต่ บางทีอาจจะมี ดี แอล ซี ตัวใหม่ Lost Island อาจจะแวบๆไปดูก่อน ไม่นานครับผม ช่วงนี้ติดเทศกาลคริสต์มาสด้วยเดี๋ยวจะต้องทำคลิปอีเวนต์ให้ดูอีก
อีเวนต์คริสต์มาส
ใช่ครับผม ครับผมก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
อย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ
ใครที่ชอบ ใช่ครับผม วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณโกมากเลยครับผม
ครับผม
สำหรับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ